อยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่อยากออกจากบ้าน ทำเองสิจ๊ะ <laughs> อันดับแรกเลยซาร่าจะทำการหมักไก่ เพื่อที่จะนำไปทำไก่ย่างนะคะ วันนี้นำเสนอก๋วยเตี๋ยวไก่ย่างน้ำใส หรือจะเรียกว่าบะหมี่ไก่ย่างน้ำใส น่าจะถูกกว่า เราจะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็ใช้อกไก่ทำการแล่ให้เขาได้ชิ้นขนาดของความหนาบางที่เท่ากันค่ะ สูตรที่ซาร่าแปะไว้ให้ในคลิป จะสามารถนำมาหมักไก่ได้ถึง 2 กิโล ไก่ย่างสูตรนี้เราสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ อย่างเช่นคลิปที่แล้วซาร่านำไปทำยำสมุนไพรไก่ย่าง เพื่อนๆจำได้ไหมคะ ใช้สูตรเดียวกันเลยค่ะ และสูตรนี้ยังสามารถนำไปย่างจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วก็แซ่บหลายเด้อ สิบอกให้ <laughs> ค่อยๆคลุกเคล้าส่วนผสมของน้ำหมักให้ทั่วชิ้นไก่ค่ะ ใช้เวลาพอสมควร แต่รับรองเลยว่า จบสวยแน่นอนค่ะ สีสันถูกใจซาร่ายิ่งนัก ทำการหมักพักไว้ 30 นาทีก่อนนำไปย่างนะคะ ไปทำน้ำซุปกันค่ะ นำส่วนผสมทั้งหมดลงคั่วให้เขาได้ความร้อน จากนั้นค่อยๆเทน้ำเปล่าลงไป ซาร่าจะทำสูตรแบบง่ายๆที่ทำทานในบ้านค่ะ เติมใบมะกรูด โครงไก่ หัวไชเท้าปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลกรวดซอสปรุงรส และน้ำกระเทียมดอง ลืมกดถ่ายตอนใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ ค่อยๆตักฟองออก เพื่อที่เราจะได้น้ำซุปที่ใส ชิมรสตามชอบ ขาดอะไรปรุงเพิ่มนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะไปทำการเจียวกระเทียมกันค่ะ ใช้กระเทียมไทยจะทำให้เราได้กระเทียมเจียวที่หอม ใช้ไฟอ่อน เจียวไปเรื่อยๆ อย่าหยุดมือนะคะ ให้ได้สีประมาณนี้เลย ตักพักให้สะเด็ดน้ำมัน หอมมากๆ หอมหิวแล้ว ต้มไข่ต่อ ทำไมมันเยอะอย่างงี้ขั้นตอน ลวกคะน้าค่ะ คะน้านี่ก็หั่นล้างเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ลวกถั่วงอกต่อ ตักพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วยังไงต่อเธอซาร่า ย่างไก่ต่อสิจ๊ะ ทำไมมันยุ่งยากแบบนี้ ทำไมมันใช้เวลานานแบบนี้ เธอทำอะไรของเธอซาร่า ทำไมเธอไม่เอาสะโพกไก่ หรือน่องไก่ตุ๋นลงไปในน้ำซุปเลย อ๋อไม่จ้ะ ฉันอยากจะกินแบบนี้ งั้นเธอก็เหนื่อยไปสิจ๊ะ ย่างไก่แล้วก็หั่นไก่เป็นชิ้นๆ หอมอีกแล้ว ยังไม่จบค่ะ ลวกเส้นบะหมี่ต่อจ้า ไปเลยค่ะ เธอใช้หม้อกี่ใบแล้วจ๊ะซาร่า ทั้งหม้อของเธอทั้งขยะของเธอนี่เต็มไปหมดแล้วจ้ะ ตักออกคลุกน้ำมันเจียวกระเทียมค่ะ ปิ้ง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  <laughs> ใช้เอฟเฟกต์โดยการปิ้งเอง <laughs> เครื่องปรุงมีตามนี้เลยค่ะ ต้นหอมผักชีซอย พริกป่น พริกดอง น้ำพริก เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ พริกน้ำส้ม ไข่ต้ม นี่ค่ะ จะเสิร์ฟคะน้า ถั่วงอกจ้า เส้นบะหมี่ค่ะ ใส่ลงไป กลืนไป พากไป กลืนน้ำลายไป <laughs> ไก่ย่างจ้า ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งก็ดีนะจ๊ะ ถ้ามีหอมมาก ไข่ต้ม กระเทียมเจียว พริกไทยป่น น้ำซุปใส่ลงไปจ้า อื้อหือ น้ำปลากับน้ำตาลไม่ต้องค่ะ ขอปรุงเผ็ดกับเปรี้ยวก็พอแล้ว น้ำซุปฉันใสมากไหมจ๊ะทุกคน ทำแบบง่ายๆค่ะ ไม่มีผ้าขาวบางก็ไม่ต้องห่อนะจ๊ะ ง่ายๆแบบทำทานเองในบ้าน สะใจสมาชิกในบ้านเป็นที่ถูกใจทุกคนยิ่งนัก มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกัน บอกเลยว่าถ้าใครสายเส้น สายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ต้องจัดแล้วค่ะ ติดตามซาร่าไว้เพื่อนๆจะไม่พลาดสักคลิปเดียวค่ะ